ร่วมสดยามเช้าโดย กลุ่มปตท PTT Global Chemical สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงาน น้ำดื่มสยาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดมาเช้าวันพฤหัสนี้นะครับก็บวก 2.16 จุด วันนี้บรรดาโบรกเกอร์นะครับก็มองว่าทิศทางหุ้นไทยก็คงจะเป็นไปเหมือนกับหลายๆวันที่ผ่านมานะครับก็คือยังอยู่ในท่ามกลางความผันผวน ดัชนีคงจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับซึ่งวันนี้ก็ชัดเจนครับก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับแต่ว่าก็อยู่ในแดนบวกมาตลอด 33 นาทีที่เปิดทำการซื้อขายกัน โดยดัชนีนี้ปรับขึ้นไปสูงสุดนี่บวกไป 7.47 จุดนะครับลงมาต่ำสุดก็บวก 1.91 จุดนะฮะในขณะที่เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นก็ดัชนีหุ้นไทยก็เคลื่อนไหวค่อนข้างผันผวนทั้งแดนลบแดนบวกตลอดทั้งวันนะครับ แต่ว่าปิดตลาดมาก็เกือบจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับบวกไป 0.60 จุดนะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เพียง 0.04% ก็ค่อนข้างจะ ไม่แตกต่างจากตลาดหุ้นในภูมิภาคด้วยกันนะครับส่วนใหญ่ก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆลบก็ลบไม่มากบวกก็บวกไม่เยอะนะครับ โดยดัชนีสูงสุดเมื่อวานนี้บวกขึ้นไปสูงสุดก็เพียง 2.94 จุดนะครับลงมาต่ำสุดก็ลบไป 6.91 จุดส่วนมูลค่าการซื้อขาย 34,034.28 ล้านบาทนะครับสรุปการซื้อขายเมื่อวานนี้หลังจากที่ดีใจกันนะครับว่านักลงทุนต่างชาติเริ่มกลับมาซื้อสุทธิปรากฏว่าเมื่อวานนี้กลับมาขายสุทธิอีกแล้วนะครับต่างชาติเมื่อวานนี้ขายสุทธิไปเบ็ดเสร็จก็ 441.75 ล้านบาท แล้วก็มี นักลงทุนอีกกลุ่มหนึ่งที่ขายสุทธิด้วยนะครับก็คือนักลงทุนประเภทสถาบันครับขายสุทธิเมื่อวานนี้ 517.39 ล้านบาทบัญชีหลักทรัพย์แล้วก็นักลงทุนทั่วไปในประเทศก็เป็น2กลุ่มที่ซื้อสุทธินะครับสูงสุดนี่ก็เป็นนักลงทุนรายย่อยนะซื้อสุทธิไป 817.99 ล้านบาท นะบัญชีหลักทรัพย์หรือ Prop Trade ก็รองลงมานะครับซื้อสุทธิเมื่อวานนี้ 141.14 ล้านบาท โดย5อันดับหลักทรัพย์ที่ซื้อขายมีมูลค่าสูงสุดนะครับอันดับหนึ่งเลยก็คือไทยรีประกันชีวิตนะครับซึ่งเข้าซื้อขายเป็นวันแรกนะครับเมื่อวานนี้ก็บวกไป40 สตางค์ใครที่ซื้อ ราคา IPO ก็คงจะหายใจหายคอออกกันไปได้นะครับเพราะว่าก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ True เมื่อวานนี้บวกไป55 สตางค์ครับ Advance ลบไป6 บาท CPO ก็ปรับลดลงไป50 สตางค์แล้วก็ Jasmine นะครับก็บวกไป15 สตางค์ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปและสหรัฐก็ยังปกคลุมด้วยปัจจัยเรื่องของสหรัฐนะครับทั้งเรื่องของ government shutdown แล้วก็เรื่องของเพดานหนี้นะครับก็ยังไม่ได้ข้อยุติแม้ว่าจะเริ่มมีข่าวดีออกมานะครับนั่นก็คือประธานาธิบดีบารักโอบามาได้ออกมา บอกนะครับว่าจะเชิญบรรดาสมาชิกเสียงข้างน้อยนะซึ่งก็เป็นพรรคเดโมแครตในสภาล่างเนี่ยเข้าพบและหลังจากนั้นก็จะเป็นเสียงข้างมากก็คือตัวแทนพรรครีพับลิกันซึ่งก็เป็นฝ่ายค้านอยู่ในปัจจุบันนะครับเข้าพูดคุยกันนะแล้วก็หลังจากนั้นอีกช่วงใหญ่ก็จะเป็นการไปเชิญทางวุฒิสภานะก็เรียกว่า ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การขยายเพดานหนี้ก็ดีหรือว่าทั้งเรื่องของงบประมาณก็ดีเนี่ยเข้าหารือกันก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ถือว่ามีช่องทางที่เพิ่มขึ้นหลังจากที่ government shutdown นี่ก็เมื่อวานนี้ก็ล่วงเข้าสู่วันที่ 8 นะครับอย่างไรก็ตามครับสถานการณ์ที่ยังไม่มีอะไรคืบหน้าที่ชัดเจนนะครับมีสัญญาณบวกอยู่บ้างก็ตามนั้นเนี่ยก็ยังทำให้ ดัชนีหุ้นของยุโรปก็ยังถูกกดดันให้เคลื่อนไหวแล้วก็ปิดอยู่ในแดนลบอยู่นะครับ Financial Times 100 เมื่อวานนี้ปรับลดลงไป 0.44% นะครับ DAX เยอรมันก็ลงไป 0.46% CAC 40 ปรับลดลงไป 0.16% นะครับส่วนตลาดหุ้นสหรัฐครับอาจจะกล่าวได้ว่ามีข่าวดีก็คือการที่ประธานาธิบดีบารักโอบามาออกมาแถลงชัดเจนนะครับว่าได้เสนอชื่อรองประธานธนาคารกลางสหรัฐปัจจุบันก็คือ เจเน็ตเยเลนขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานธนาคารกลางสหรัฐสืบต่อจากเบน เบอร์นันกี้ซึ่งจะพ้นวาระในช่วงต้นปีหน้านะครับก็ขั้นตอนจากนี้ไปก็จะไปสู่การพิจารณาให้ความเห็นชอบจากวุฒิสภานะครับถ้าวุฒิสภาให้ความเห็นชอบเจเน็ตเยเลนก็จะดำรงตำแหน่งเป็นประธานเฟดสุภาพสตรีคนแรกในรอบ100 ปี ของธนาคารกลางของสหรัฐนะครับ ซึ่งก็ โดยประสบการณ์โดยความรู้ความสามารถก็ต้องถือว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถสูงนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นสายพิราบของมาตรการ QE นะฮะเพราะว่าเขาก็เป็นผู้ที่สนับสนุนเรื่องมาตรการนี้แล้วก็มีแนวคิดที่สอดคล้องกับเบน เบอร์นันกี้ตรงนี้ก็อาจจะเป็นข่าวดีที่ช่วยพยุงตลาดอยู่พอสมควรนะครับทำให้ดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ก็สามารถปิดบวกได้นะครับ 26.45 จุดและ 0.18% นะครับS&P 500 ก็บวกไป 0.95 จุดนะไม่ถึง 1 จุดนะครับ 0.06% แต่ก็เริ่มกลับมาบวกนะครับแต่ขณะที่ NASDAQ ก็ยังปรับลดลง 17.06 จุดหรือ 0.46% นะฮะอันนี้ข่าวของเยเลนเข้ามาช่วยแท้ๆเลยนะครับนี่ว่ากันว่าอย่างนั้นส่วนเอเชียก็ยังผสมผสานนะครับมีทั้งลบทั้งบวกก็ยังต้องถือว่ายังไร้ทิศทางอยู่นะครับด้วย ปัจจัยประการสำคัญก็คือเรื่องของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับนิกเกอินี่เช้าวันนี้บวกไป 0.81% หรือว่าบวกไป 113.14 จุดนะครับก็ได้ปัจจัยมาจากค่าเงินเยนที่กลับมาอ่อนค่าลงนะครับส่วนเซี่ยงไฮ้กับฮั่งเส็งปรับลดลงนะครับเซี่ยงไฮ้ลงไป 0.49% ฮั่งเส็งล่าสุดนี้ลงไป 0.73% นะครับสเตรทไทม์บวกนะครับ 0.38% แล้วก็กลุ่มทิปกลุ่มเดียวกับเรานะครับเช้าวันนี้เปิดมาก็จาการ์ตานี่บวกไป 0.79% นะครับ 35.13 จุดในขณะฟิลิปปินส์นะครับบวก 50.18 จุดหรือ 0.79% นะครับมาดูเรื่องค่าเงินกันบ้างนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ค่าเงิน นะเปิดตลาดมาช่วงเช้า 31.38 ก็หลังจากปิดตลาดหลังจากนั้นปิดตลาดนี่อ่อนยวบลงไปเลยนะฮะ 31.44 วันนี้เปิดตลาดมาก็ทรงตัวอยู่ในระดับที่อ่อนค่าลงจากเมื่อวานนะครับก็คือ 31.44 ถึง 31.46 อย่างไรก็ตามครับเปิดตลาดไปได้ไม่นานปรากฏว่าเงินบาทก็อ่อนค่าลงไปจนกระทั่งล่าสุดนี้ซื้อขายกันที่ระดับ 31.50 บาทต่อดอลลาร์แล้วนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันครับเยนก็กลับมามีทิศทางที่อ่อนค่าลงนะครับล่าสุดก็อยู่ที่ 97.72 เยนต่อดอลลาร์นะครับเช่นเดียวกับยูโรครับก็อยู่ที่ 1.3504 ดอลลาร์กลับมาแข็งค่าอีกครั้งหนึ่งในรอบ 1 สัปดาห์นะครับส่วนราคาน้ำมันครับเมื่อคืนนี้ปรากฏว่ามีตัวเลขของสต็อกน้ำมันดิบซึ่งดูจะล้นเกินจากที่คาดการณ์กันนะครับก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันดิบในตลาดสหรัฐแล้วก็ตลาดอังกฤษลดลงอย่างค่อนข้างมากนะฮะโดย WTI เมื่อคืนนี้ลงไปถึง1เหรียญ88 เซนต์นะครับแล้วก็เบรนท์ก็ลงไป1เหรียญ10 เซนต์นะในขณะที่ดูไบยังเป็นราคาเมื่อวานนี้ยังปรับบวกอยู่41 เซนต์แต่วันนี้เข้าใจว่าดูไบก็น่าจะปรับลดลงตาม WTI แล้วก็เบรนท์นะครับนี่ก็คือเรื่องของพลังงานนะครับเอาละครับเราไปพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามความเคลื่อนไหวของราคาทองคำครับ
โซฮอล์เต็มถัง
ทุกครั้งที่เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์คุณจะช่วยคุณ
เครื่องไม่พัง
ตังเหลือ
คุณจะช่วยชาติ
สร้างรายได้
ให้เกษตรกร
คุณจะช่วยโลก เห็นหรือยังแค่เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์คุณช่วยได้ตั้งเยอะ ช่วยคุณช่วยชาติช่วยโลก น้ำมันแก๊สโซฮอล์ใช้ดีเร่งดีไม่มีสะดุด
PTT Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอะโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
โซฮอล์เต็มถัง
ทุกครั้งที่เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์คุณจะช่วยคุณ
เครื่องไม่พัง
ตังเหลือ
คุณจะช่วยชาติ
สร้างรายได้
ให้เกษตรกร
คุณจะช่วยโลก เห็นหรือยังแค่เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์คุณช่วยได้ตั้งเยอะ ช่วยคุณช่วยชาติช่วยโลก น้ำมันแก๊สโซฮอล์ใช้ดีเร่งดีไม่มีสะดุด
ราคาทองคำตลาดโคเม็กซ์เมื่อคืนนะครับซึ่งเป็นตลาดล่วงหน้าปรากฏว่าปรับตัวลดลงค่อนข้างมากนะครับปรับตัวลดลง 17.40 เหรียญต่อทรอยส์ออนก็ทำให้ราคาหลุด 1,310 เหรียญมาปิดที่ 1,307 เหรียญ20 เซนต์นะครับปัจจัยสำคัญที่กดดันทำให้มีแรงเทขายทองคำออกมานั่นก็คือการที่ดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้นในรอบ 1 สัปดาห์นะครับและการที่ดอลลาร์แข็งค่านั้นก็สืบเนื่องมาจากมีข่าวว่าบารักโอบามาเตรียมเชิญนะทั้งตัวแทนเสียงข้างน้อยเสียงข้างมากในสภาล่างรวมทั้ง สมาชิกของพรรคของวุฒิสภาเข้ามาหารือกันนะครับแล้วก็เลยส่งผลให้ดอลลาร์ก็กลับมาแข็งค่าจากข่าวดังกล่าวแล้วก็มีผลทำให้มีแรงเทขายทองคำนะครับ เช้าวันนี้สมาคมค้าทองคำบ้านเราก็ประกาศราคาครั้งแรกนะครับปรากฏว่าปรับลดลงไป50 บาทต่อบาททองคำนะครับโดยที่อ้างอิง Gold Spot ซึ่งเช้าวันนี้ก็ราคาลงไปอีกประมาณ 3-4 เหรียญก็อยู่ที่ประมาณ 1,305 เหรียญ50 เซนต์เป็นราคาที่โค้ดในช่วงที่ปรับราคาแต่ว่าล่าสุดนี้ลงไปต่อแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ 1,304 เหรียญแล้วนะครับก็กำลังทดสอบว่าจะหลุด 1,300 เหรียญหรือไม่นะครับส่วนอัตราอ้างอิงเงินบาทก็อยู่ที่ 31 บาท 49 สตางค์นะครับราคาทองรูปพรรณและราคาทองคำแท่งที่ปรับลดลงไป 50 บาทเมื่อวานนี้ลงไป 100 บาทนะครับอยู่เท่าไหร่ก็ดูตามตารางวันนี้หมดเวลาของรายการครับต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ